ป๊อปอายหยิบเหล็กหลอมออกมาแล้วขึ้นรูปเป็นเกือกม้าโดยใช้แค่คางของเขา เขาคิดว่าตัวเองได้งานแน่นอนแล้ว แต่เขาไม่ทันได้คาดคิดว่าจะมีคู่แข่ง บรูตัสเพียงแค่ฟาดครั้งเดียวก็สามารถทำเกือกม้าได้สองอัน ยังไม่พอบรูตัสหยิบล้อไม้แล้วดัดเหล็กให้เป็นแผ่รองโดยใช้แรง จากนั้นใช้ฟันของเขาขึ้นรูปเป็นล้อที่สมบูรณ์แบบ เมื่อเห็นดังนั้นป๊อปอายก็โชว์เหนือ เขาหยิบเหล็กหลอมขึ้นมา ใช้นิ้วมือที่เปียกน้ำดัดแท่งเหล็กให้ตรง แล้วกลิ้งเป็นล้อใส่เกวียนได้อย่างสมบูรณ์แบบ บรูตัสโชว์ทักษะของเขาด้วยการจับขาม้า ยัดเกือกม้าเข้าที่ และตอกล็อกเพียงสองครั้ง ป๊อปอายไม่ยอมน้อยหน้า ถุยตะปูนลงล็อกเพื่อยึดมันติดกับพื้น จากนั้นเขาโยนม้าลงไป และม้าก็ลงล็อกพอดีเป๊ะ โอลิฟที่ดูเหตุการณ์อยู่ จึงอยากมอบงานให้ป๊อปอาย แต่บลูตัสที่โมโหมากหยิบแท่งเหล็กขึ้นมาแล้วขว้างใส่เขา บลูตัสยกม้าสองตัวขึ้น ป๊อปอายก็อุ้มบลูตัสอีกที แต่พอเขารู้สึกถึงชัยชนะก็เกิดการระเบิดขึ้น และเขาเข้าไปอยู่ในเตาแล้ว บลูตัสกอดโอลิฟไว้ทันที แต่หลังจากกินผักขมเข้าไป ป๊อปอายก็พร้อมจะล้างแค้น